สวัสดีค่ะทุกคนกับ channel จาก Family นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำอะไรคะ
cast เกม Among Us กัน
เราไปเนาะก็คือเราจะบอกนะว่าชื่อเอิงเอยอ่ะชื่อว่านอนดึกนะคะส่วนชื่อเราชื่อว่าหิวข้าวนั่นเอง โอ้โหมีคนเข้ามาแล้วซึ่งคนที่เข้ามานะคะก็คือน้องของเราเองนะคะ แรกนะคะเราก็ได้เป็น crewmate นะคะเราก็ไปไล่ทำภารกิจกันเลย จังหวะนี้เอิงเอยบอกว่าเอิงเอยอยากตายที่ห้องไฟ โอเคเราจะมาให้ทุกคนลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะโหวตใคร ตอนนี้นะคะเจลลี่อ่ะก็ให้ทุกคนอ่ะโหวตสีเขียวอ่อนนะคะ ใครเชื่อเจลลี่บ้างทุกคนเรามาดูกัน ต่อไปจ้าโหเสมอกันอ่ะไม่มีใครเชื่อเจลลี่เลย ลูกเรืออย่างเราๆนะคะ เราก็ต้องไล่ทำภารกิจเพื่อให้ ชนะ impostor นั่นเองค่ะ แต่ก่อนเนี่ยก็มีการปั่นป่วนนะคะ แล้วเราก็โดนสีเขียวหักคอค่ะ รอบนี้นะคะเราได้เป็น impostor นะคะ เราจะต้องหลอกเอิงเอยนะว่าเราไม่เป็นโอเคก็แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตามล่าฆ่าสีคือ sabotage ไปก่อนนะคะ ทุกคนจะรีฆ่าเอิงเอยแบบเลือดกระฉูดเลยอะ เหลืออีกคนนึง แต่มีคนดูกล้องวงจรปิดอยู่แต่ว่าคนที่ดูกล้องวงจรปิดเป็นน้องเรานะคะ เราก็เลยสั่งว่าน้องอ่ะห้ามโหวตเรานะคะ ตานี้นะคะเราก็จะโหวตสีเขียวอ่อนออกนะคะ เพราะว่าเราแค้นมากเย้ทุกคนเราชนะค่ะนี่นะคะเราก็ได้เป็นฆาตกรกับช่องเจนิเทวิตยูนะคะก็จะหลอกเอิงเอยต่อไปนะคะ แล้วเราก็จะมาทำการ sabotage ค่ะ ปิดประตูทำทุกอย่างเลย แล้วก็ โดดท่อเพื่อไปหาเอิงเอยนะ แต่ว่าตอนนั้นเราขังตัวเองไงทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็ต้องแกล้งทำเป็นแบบทำภารกิจนู่นนี่นั่นไปก่อน มีคนเจอศพเอิงเอยแล้วแต่ว่าน้องเรานี่แหละเป็นคนเจอศพเอิงเอยนะคะ แล้วก็เอิงเอยก็ยังปักใจเชื่อพวกเราว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้เป็น impostor นะคะ เลยจำเป็นต้องเอาเพื่อนเราออกเนาะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเอิงเอยจะสงสัยนะคะ เพราะว่าสีม่วงอะฆ่าเอิงเอย โอเคเราก็ต้องทำการหาเหยื่อต่อไป ก็ปิดไฟนะคะ แล้วก็แกล้งทำภารกิจกันไปเนาะ เหมือนจะมีคนกวนประสาทเราเลยอะทุกคน เน็ตค่าสีดำนะคะ อ้าวน้องเรา report ทำไมเนี่ย เรานะคะก็จะทำการโหวตสีเหลืองออกนะคะ เพราะว่าเราอยากชนะไงทุกคน ถ้าเราเอาสีเหลืองออกเราก็ชนะ นี่นะคะทุกคนเราชนะแล้วค่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ คลิปอาจจะสั้นนิดนึงนะ บ๊ายบาย